ก็ขออนุญาต แจ้งกำหนดการให้ทราบคร่าวๆเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการนิดหนึ่งตามกำหนดการเดิมอาตมาตั้งใจว่าจะไปทำพิธีตรง ลานโพทางขึ้น แต่ทางพระอาจารย์ท่านส่วนมากชราภาพแล้วไม่สะดวกท่านขอเป็นตรงนี้ ตรงนี้มีห้องแอร์เย็นจะสบายก็เลยเอามาตรงนี้ก็ได้แต่กำหนดการเดิมของเรานั้นคือจะธรรมยาตราเดินขึ้นไปด้านบน จะอุ้มพระแก้วมรกตหลวงพ่อโสธรพระพุทธชินราช แล้วก็แบกธงคนละ เสา นะรวมทั้งถือหนังสือพระไตรปิฎกคนละหนึ่งเล่มขึ้นไปเราจะเดินธรรมยาตราขึ้นไปเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะทำพิธี ทอดผ้าป่า หาเงินสมทบเพื่อสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ถวายพระป่าเสร็จแล้วก็ขอ
ที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ประโยชน์ทุกท่านนะฮะหรือว่า
ถวายท่านตรงนี้ให้ท่าน รับรู้เพราะท่านเป็นเจ้าของวัด
ทางวัดที่ก็จัด อาหารและ
ที่เหลือเราก็จะเดินทำตามที่เราต้อง
น้ำ ไว้ต้อนรับเต็มที่เลยโยม
ที่ตามที่เราประสงค์ นะ แล้วก็เป็นการทำให้เรา ระงับความรุ่มร้อนทางกาย เพราะใจเราร้อนบางทีเรามาเราไม่เคยเห็นอะไรเรางงๆบางคนไม่เคยมาก็งงๆเมื่อทำบุญเสร็จแล้วเราก็จะเดินขึ้นไปด้านหลังวัดแล้วก็ไปห่มผ้าพระพุทธตรงนั้น
ขอเชิญทุกท่านเลย โยมได้เดินทางจากวัดที่
นะรวมทั้งห่มผ้า